ยุทธการกวาดลานวัดนี่แหละ แต่ว่า ผมได้ไปดู ข้อความนะที่ มูลนิธิทนายกองทัพธรรมนะโดยพี่เปียกนะพี่เปียก นะทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยได้เขียนไว้น่าสนใจนะครับนะเขียนข้อมูลไว้น่าสนใจผมว่าตรงนี้เนี่ย เรา หยิบมารายงานหน่อยนะจะได้ มีส่วนที่จะได้รับรู้กันบ้างในมุมมองของ นะทนาย นะที่เหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับพระกับวัดอยู่ในขณะนี้นะฮะ ทนายอนันต์ชัยเนี่ยได้โพสต์ไว้แบบนี้นะครับนะลองดูข้อมูลนิดหนึ่งนะฮะ ยุทธการกวาดลานวัดหรือยุทธการล้วงย่ามพระ มูลนิธิทนายกองทัพธรรมได้รับการร้องเรียนจากพระทั่วประเทศว่าในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจได้ระดมเข้าตรวจวัดต่างๆถ่ายรูปพระภิกษุสามเณรตรวจปัสสาวะ กิริยาคุกคามไม่ให้เกียรติขอตรวจปัสสาวะพูดจาข่มขู่ขอให้แจ้งหมายเลขบัญชีธนาคารทั้งของวัดและบัญชีส่วนตัวของพระภิกษุสามเณร ขอเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลัก ใบสุทธิ สงฆ์และอื่นๆโดยให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลลงในเอกสารรวมถึงบุกรุกเข้าไปค้นภายในกุฏิโดยไม่มีหมายค้นและมิใช่กรณีที่จะค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 69 และมาตรา 92 แต่ใช้วิธีการที่ทำให้พระภิกษุสามเณรต้องจำยอมให้ตรวจค้นและให้ข้อมูลส่วนบุคคล โดยอ้างมติมหาเถรสมาคมที่ 620/2568 สำนักนายกรัฐมนตรีที่ 222/2578 ลงวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 ได้มีมติขอความร่วมมือและขอรับทราบข้อมูลในด้านต่างๆของวัด หรือหนังสือขอความร่วมมือของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่ขอให้ทุกวัดเปิดเผยข้อมูลและส่งแบบรายงานบัญชีรายรับบัญชีรายจ่ายของวัดและ ยอดเงินคงเหลือของวัดต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแล้วแต่กรณีตามรอบการรายงาน ตามมติมหาเถรสมาคมที่ 2568 โดยเคร่งครัดทุกวัด ส่วนบัญชีธนาคารซึ่งเป็นบัญชีส่วนบุคคลนั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐอาจขอความร่วมมือในการตรวจสอบได้เฉพาะในกรณีเจ้าของบัญชียินยอม นะ ยกเว้นกรณีที่การกระทำความผิดทางอาญาเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้มีอำนาจตามกฎหมายย่อมมีอำนาจตรวจสอบหรืออายัดบัญชีหากได้ดำเนินการโดยชอบตามกระบวนการทางกฎหมายแล้ว พระภิกษุสามเณรก็ต้องยอมเพราะกลัวและไม่รู้กฎหมาย อย่างไรก็ตามปรากฏตามข้อที่ร้องเรียนมายังมูลนิธิว่าตำรวจในท้องที่ต่างๆทั่วประเทศบางแห่งปฏิบัติกับวัดและพระภิกษุสามเณรอย่างไม่เหมาะสมเสมือนพระภิกษุสามเณรเป็นอาชญากร มูลนิธิทนายกองทัพธรรมขอเรียนว่าพระภิกษุสามเณรผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกรูปมิได้กลัวการตรวจสอบแต่ที่ท่านเรียก ปฏิบัติการครั้งนี้ว่ายุทธการกวาดลานวัด ซึ่งน่าจะหมายถึงการจัดระเบียบเงินของวัดเสียใหม่เพราะมีพระบางรูปที่กระทำมิชอบตามที่เป็นข่าวนั้นก็ดีอยู่หรอกครับแต่ระวังจะเป็นยุทธการล้วงย่ามพระ นรกจะกินกระบาลเอานะครับ การกวาดลานวัด ใบไม้ใบหญ้าที่แห้งเสียทำให้วัดสะอาดนั้นเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ถึงขนาดล้วงเข้าไปในย่ามพระที่เป็นของส่วนบุคคลซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะที่กฎหมายคุ้มครองปัจเจกบุคคลไว้อาจเข้าข่ายกระทำผิดหรือละเมิดต่อกฎหมายเสียเองและประพฤติที่จาบจ้วงล่วงเกินพระภิกษุสามเณรน่าจะเป็นบาปมากกว่าบุญ ตำรวจอย่าทำกับพระสงฆ์องค์เณรขนาดนั้นเลยนะครับถ้าตำรวจและฝ่ายปกครองทำกับคณะสงฆ์พระภิกษุสามเณรขนาดนั้นพระท่านจะประท้วงเดี๋ยวตำรวจจะเดือดร้อนเอานะครับ มูลนิธิ ทนายกองทัพธรรมขอชี้แจงข้อกฎหมายว่าข้อมูลส่วนบุคคลของพระภิกษุสามเณรที่ตำรวจเอาไปนั้นเป็นข้อมูลส่วนบุคคลตามพรบข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562 หากพระภิกษุสามเณรท่านไม่ยินยอมพร้อมใจด้วยอย่าข่มขู่บังคับตำรวจจะโดนข้อหาเสียเองนะครับ ความผิดฐานบุกรุกข่มขู่คุกคามและปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำตำรวจติดคุกมาเยอะแล้วครับ มติหรือคำสั่งจากฝ่ายตำรวจหรือคำสั่งฝ่ายปกครองไม่ใหญ่ไปกว่าพรบข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562 และประมวลกฎหมายอาญาหรอกครับจะบอกให้ มูลนิธิทนายกองทัพธรรมอยากถามว่าปฏิบัติการกวาดลานวัดของตำรวจนั้น 1. ป้องกันหรือทำลาย 2. ปรับปรุงหรือปราบปราม 3. มั่นคงหรือสั่นคลอน 4. ส่งเสริมหรือซ้ำเติม 5. พยุงหรือผลักไส ช่วยตอบหน่อยครับอยากรู้จริงๆหน่วยงานตำรวจสะอาดแล้วหรือจึงมาจัดการกับวัดพระภิกษุสามเณร ใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปเป็นเรื่องๆแต่การทำในลักษณะกวาดล้างกับองค์กรพุทธศาสนาเช่นนี้ชาวพุทธเขาเสียกำลังใจที่สำคัญพระภิกษุสามเณรที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆพลอยได้รับการกระทบ ผลกระทบและถูกเหมารวมไปด้วย พระพุทธองค์ท่าน ตรัสเป็นธรรมะสัจจะว่า มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง การกระทำทุกอย่างต้องพอเหมาะพอควรอย่าน้อยอย่ามากไปทุกสังคมย่อมมีคนดีและคนไม่ดีหากเปรียบพระพุทธศาสนาเหมือนต้นไม้ก็ย่อมมีใบเสียกิ่งแห้งพร้อมหัก บ้างล่ะครับการตัดเลาะกิ่ง เสียเด็ดใบแห้งทิ้งแล้วปัดกวาดให้สะอาดสามารถทำได้แต่อย่าลามไปขนาดโค่นต้น พระศรีมหาโพธิ์เลยครับชาวพุทธคงไม่ยอม มูลนิธิทนายกองทัพธรรม ทำลงไม่ทำลายพระพุทธศาสนาทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม นะอันนี้ก็เป็น นะเป็นสิ่งที่ ทนายอนันตชัยนะเป็นห่วงเป็นใยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะแล้วผมก็เชื่อว่านะทาง วัดทางพระภิกษุหลายรูปนะฮะหลายรูปที่ โดนในลักษณะแบบนี้นะฮะก็เขาก็ไม่สบายใจ เพราะในเรื่องระบบข้อมูลข่าวสาร ในเรื่องการไปขอนะขอเลขบัญชีส่วนตัวอะไรแบบเนี้ยนะครับไอ้แบบเนี้ยที่ทางทนายอนันต์ชัยนะหรือทนายเปียกเนี่ยนะท่านเป็นห่วงนะครับ